เคยพาไปมหาลัยค่ะตอน
อือฮึ
อ่า
กลางคืนที่แบบว่าค่ำๆประมาณสองสามทุ่มเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนล่าท้าผี
อืม
อืม
ไปทำไมนะ
โอ้ยเด็กมากแล้วทะเลาะกันเรื่องไอติม
โอ้แค่ไอติมเราหล่น
ทำไม แย่งกัน
แย่งกัน
อืมแบบถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกห้ามจับมือห้าม
อืม
ห้ามอะไรอย่างเงี้ยห้ามหมดเลย
ห้ามห้ามทำตัวเป็นคนรักกัน
ใช่ใช่ค่ะให้ทำเป็นเหมือนเพื่อนก็คือไป
ทำไมวะ โทรไปถามนี่หมู
เออ
อ่ะฮัลโหลไอ้ดมมึงเป็นอะไรวะ
ใช่ค่ะมันไม่ใช่
อะไร
Welcome ครับทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น เย่กลับมาอีกแล้วครับคลิปนี้เกือบจะไม่ได้ on ในเดือนนี้ มันเป็นวุ่นวายมากๆนะครับเราอยู่กับรายการ
การชื่ออะไรนะเด็กสมัยนี้ทำไมน่ารักจัง
เฮ้ยคุณมีท่านะ อี พี ที่แล้วคุณมีท่านะ อี พี นี้คุณต้องมีท่าเราอยู่กับรายการ
เด็กสมัยนี้ทำไมน่ารักจังผมชี้อะไรกันตอนนี้ประเด็นเลย
โอเคแล้วก็นี่เป็นรายการที่เราจะมาทอล์กกันเรื่อง
ใช่
ความรักของคนนะครับในเจนที่มันไกลเรามากๆแหละ
มันก็ไกลไหมไม่ไกลหรอก
ก็ไกล
ไม่ไกล
อ๋อและวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันพี่หมูเราฝากทุกคนนะครับร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างวิหารด้วยการกด Subscribe ครับกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับหรือว่าอยากจะแนะนำแขกรับเชิญคนไหนมาให้เรารู้จักนะครับหรืออยากทักทายแขกรับเชิญเราก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยและวันนี้ครับกับแขกรับเชิญคนนี้ครับเราไปรู้จักกับเขานาน่าครับ
ได้ได้
สวัสดีค่ะนาน่าค่ะ
อายุ
ทายไหม
อ่า
เอาให้พี่เริ่ม
ยี่สิบเอ็ด
มิถุนา
โอ้
ไปพลาบวชเหรอ
ยี่สิบปีกับอีกเจ็ดเดือน
โอ
อื้ มนี่ไง
อาจจะหน้าเด็กใช่ไหมคะอ่า <laughs> โอเค
อ่า
อ่านาน่าค่ะอายุยี่สิบแปดค่ะ
อืม
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะอายุยี่สิบแปด
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
แล้วค่ะ
โอ้หน้ากูโทรม
เอ้ยอันนี้พี่อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้มุกแต่ว่าคิดแบบนั้นจริง
จริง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 
อืมค่ะ
ๆอืมสถานะตอนนี้เป็นยังไงครับ
โสดค่ะ
Nice.
สาธี <laughs> กี่ อี พี แล้วครับเราเจอคนมีแฟนมากี่ อี พี แล้วครับ
ค่ะ
โอเคพี่ถามก่อนว่าปกติน้องนาน่าเป็นคนแบบสไตล์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับเป็นมุ้งมิ้งขี้เล่นเซ็กซี่หรืออะไรไง
มาถึงที่ที่ตัวเองบรรจัดกับตัว
คิดว่าเป็นทุกแบบที่พูดมาแต่ว่าในสถานการณ์ต่างกันค่ะ
อืม
คิดว่าถ้าเกิดว่าคนไม่รู้จักจะรู้สึกว่า หยิ่งนิดนึงอ่าเชิดเชิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ารู้จักหรือว่าอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่ามุ้งมิ้งขี้อ่อนค่ะใช่
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วโดยคนส่วนใหญ่อะครับเขาจะชมเราว่าแบบไหน
อืม เอาว่าคนส่วนใหญ่คือเพื่อนละกัน
อ่าได้ได้
อืม
<laughs> คือไม่รู้ว่าใครชมชมกันเองค่ะส่วนใหญ่เพื่อนก็จะชมว่าสวยแต่ก็เป็นแบบเชิงพลังบวกว่าแบบว่าเออเธอก็สวยนะเราก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นสไตล์นี้มากกว่าอ่าถูกต้อง
อืม อืม อ่าเพื่อนหญิงพลังหญิงอืม อ่าเมื่อไหร่
โอเค
เมื่อไหร่จะถามบ้างเราอ่ะ
ง่ายต่อไปถึงอย่างน้องเนี่ยปกติชอบกินข้าวกับอะไร
อ่า เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ยมึงมึงฉีกมุกไอ้ฉีกคำถามอะไรขนาดนั้นนะจะถามว่าแล้วสมมุติว่าเราในในเวของเราอายุประมาณนี้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าคนที่จะมีแกร็บมาจีบเราอะครับจะเป็นคนแก่กว่าประมาณไหนหรือเด็กกว่าประมาณไหน
อ่า ได้หมด
คือไม่หมายถึงว่าไม่ไม่ได้ติดเรื่องอายุ
<laughs> ไม่ได้ติดเรื่องอายุ ติดเรื่องอ่าส่วนใหญ่
อ่า
นิสัย
เป็นใช่วุฒิภาวะมากกว่าใช่ค่ะ
อืม อื ม แล้วปกติเคยมีคนที่เหมือนแบบว่า
อายุเยอะกว่า
มีอายุเยอะกว่ามาจีบเราบ่อยไหม
มีบ้างค่ะ
แล้วส่วนใหญ่หมายถึงว่ามันจะได้ไปต่อไหมหรือว่ามันไม่ค่อยอะไรเงี้ย
คือจะได้ไปต่อไหมเนี่ยดู
อืม
เหมือนต้องศึกษากันมากกว่านั้นคือจริงๆเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจว่าจะคบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นความความเข้ากันได้เอาใจใส่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า อืมอืมอืม
รวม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 ๆใช่
โอเค
พูดถึงอย่างที่น้องบอกว่ามันก็มีบ้างเนาะที่จะมีคนที่
อืม
ค่ะ
แบบอายุต่างกันมาจีบอย่างเงี้ยเคยเจอคนไหนจีบแปลกที่สุดไหม
อือฮึ
มีป่ะเออ
จีบแปลก เอาว่าเป็นเดทแปลกละกันเดทที่แปลก
เอาก็คือมันมัน
อืม
อ่า
เข้าขั้นแบบจีบกันแล้ว
เขาก็เอาจีบแล้วอ่า
อ่าจีบแล้วส่วนใหญ่จีบก็
ทั่วไป
ทั่วไปค่ะก็ทักมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะก็ถ้าเดทแปลกก็คือ เคยพาไป มหาลัยค่ะ
อืม
อ่า
ตอนกลางคืนที่แบบว่าค่ำๆประมาณสองสามทุ่มเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนล่าท้าผี
อืม
อืม
ไปทำไมนะ
<laughs>
<laughs> เราเขาพาเราไปทำไมนะ
เขาตั้งใจจะพาเราไปล่าท้าผี
ไม่คือจริงๆเป็นมหาลัยที่มีเขาเรียกว่ามี story
เรื่องเล่า
อ๋
ใช่มีเรื่องเล่า
อ่า
อ
ของอันนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เขาคิดมาแล้วว่าเออต้องทำเป็นแผนนี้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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยพาไป
ความหมายคือเขาพาเราไปล่าท้าผีอย่างเงี้ยเหรอ
หรือว่า
หรือว่าเป็นแค่
อ๋อ
story เรื่องเล่าของเขาหรือว่าเป็นเรื่องเล่าผีเลย
เป็นเรื่องเล่าที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแค่อยากรู้ว่าเออเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อ่า
อืม หนูเจอพี่ป๋องมาลูก <laughs> หรือว่าหนูเจอพี่แจ๊ค
<laughs> เออแล้วก็
ซึ่งหน้าก็คิดในใจว่ากูไม่ได้อยากรู้
จะไปดูเออจะไปดูทำไมแต่ถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกมากมันเป็น
อืม อืม
อ่า
ประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอแล้วก็แบบพาไป เล่นแบบยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแปลกๆใช่แต่ว่ามันก็สนุกมาก
อืม
ไอ้ยิงปืนก็
ใช่
อ่า
ไม่เท่าไหร่เป็นไอ้สนม
อ่าอ่า
จะไปผับ
สนามอะไรเงี้ยปกติเป็น
ใช่ใช่
เดทอ่ะแล้วอันนี้เป็นเดทแรกปะ
กิจกรรม
ไม่ใช่เดทแรกค่ะนี่คือเดทล่าสุด
อ๋อ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องนาน่าให้มากขึ้นผ่านถามปุ๊บตอบปั๊บครับ
ครับ
พร้อมนะครับเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีให้น้องนาน่าตอบจากความรู้สึกแรก
ใช่
เดี๋ยวพี่จะถามพี่พี่หมูพี่จะถามรวดไปเลยนะพี่หมู
ได้ครับ
พร้อมนะครับไป รักแรก
กู๊ดอืม
โอเค
อ่ารักที่ฝังใจที่สุดครับ
Bad ค่ะ
แฟนคนแรก
กู๊ด
แฟนคนล่าสุด
กู๊ด
อ่าเลิกแล้วแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้
กู๊ดค่ะ
คนที่คุยแต่ไม่ได้คบ
Bad
คนที่สงสัยว่าคบหรือว่าคุย
Bad ค่ะ
และสุดท้ายก็คือเลิกกันแล้วแต่เป็นเพื่อนกันไม่ได้
Bad ค่ะ
อืม
อ่ะเรามาเจาะนิดนึง
ครับ
รักครั้งแรกน้องตอบว่า
กู๊ด
กู๊ด <laughs> โอเค ทำไมหมายถึงว่าเป็นรักแรกที่ได้หมายถึงว่าได้คบกันไหมหรือว่าแค่เป็นรักแบบ puppy love
อืม
เอ่อถ้าก็มี Puppy Love ค่ะ
อืม
อืมสมัยมัธยมใช่ค่ะ
อืม แล้วถ้าอ่ามันมันกู๊ดยังไง
มันกูตรงที่เราก็มีความสุขค่ะที่ได้แบบว่าตอน
อืม
moment นั้นเราก็มีความสุขที่ได้คุยกับเขาได้ไปเจอได้แลกของกันนู่นนี่มันก็
อืม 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 อืมอืมอืม
feel น่ารัก
อืม
ใช่
แล้วแล้วทำไมมันถึงแบบเป็นรักที่ไม่ไม่ได้ไม่หมายถึงว่าไม่ได้ไปต่ออะไรเงี้ย
มันเด็กมากด้วยค่ะใช่ค่ะ
อืม
ใครเริ่มเป็นนั่นใครก่อน
เหมือน ส่วนส่วนใหญ่จะน่าจะชอบคนที่เขาชอบ
อืม
อืม
ชอบหน้าค่ะใช่แล้วเหมือนแบบว่า play safe อะค่ะ
อ่า
เลือกคนที่เขาชอบเราจะได้เราจะได้ไม่วืดอะไป
อืม อืม
อ่าอ่า
เลือกคนอื่นใช่อืม
อ๋อ
โอเค
อืมค่ะ
ก็คือเราโฟกัสคนที่เข้ามาก่อน
ใช
เข้ามาหา
อื่ม
ใช่ค่ะ
อ่ะรักที่ฝังใจที่สุดตอบว่าแบดทำหมายถึงว่าเป็นคนเดียวกันไหมกับรักแรก
แล้วแบดแบดยัง
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วทำไมถึงแบดครับ
อ่าเพราะว่ามันไม่ได้ไปต่อค่ะ
อืมแ
อืม
อ๋อไม่ไปต่อ
ต่ว่าแสดงว่าในระหว่างระหว่างทางมันดีมาก
มันก็ดีค่ะใช่มันก็มีเอาจริงๆทุกความสัมพันธ์นะคิดว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละ
อืม อ่า
ใช่ใช่
รวมๆกันใช่
อืม
พี่มีหมดเลย
ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องมึง
อ๋อ
แฟนคนแรก
นะครับ
อือฮึ
ตอบว่า กูด
กูดค่ะ
อืมแฟนคนแรกกับรักแรกเป็นคนเดียวกันไหม
คนเดียวกันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่อืมแ
อ่า
อืม
ฟนคนแรกกูด
ยังไง
ยังไง
เป็นกู๊ดที่เราคบกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะหมายถึงว่าเราดูแลกันมา
อืม อืมอืมอืม
ตอนนั้นจำได้ว่าประมาณสี่ปี
ครับ
อืม
ใช่ค่ะคบกันยาวเหมือนกันค่ะสมัยเรียน
คบกันตอนมไหนตอบถามได้ไหมครับ
อ่าปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะก็เหมือนดูแลกันมาจริงๆก็ขอบคุณเขาถ้าเกิดว่าไม่มีเขาก็เหมือนแบบเราก็ยังเหมือนเข้าปีหนึ่งใหม่ๆมันก็ยังเหมือนเคว้
อือฮึ อืม
งยังไม่ได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนเราต้องทำอะไรเขาเป็นแบบรุ่นพี่ในคณะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำ
อ๋อ อ๋อ อืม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 
ต่างๆอะไรค่ะเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
กำลังจะถามว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นแบบรุ่น
อ่าเป็นรุ่น
กำลังกำลังจะถาม
พี่เออ
พี่เป็น
เหมือนกันเป็นรุ่น
เออ
รุ่นพี่
พี่
ห่างกัน
ในคณะ
อืม
กี่ปีกี่
ห่างกันปีเดียวค่ะ
อ๋อก็ปี
อ๋อ
ใช่
สองน้องปีหนึ่ง
ก็ปีใกล้ปีใกล้
ใช่ใช่
อืม
ธรรมดาก็ต้องดูแล
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องเป็นพิเศษ
แล้วหมายถึงว่าคบกันได้นานขนาดไหนนะครับ
สี่ปีค่ะ
โอ้
อ๋อ
มันนานขนาดนี้ทำไมถึงแบบ มันอะไรที่ทำให้ไม่ได้ไปต่อต้องแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
แยก
จริงๆคือคือมันมีปัญหาที่สะสมกันม
เออว่ะ
อื
าเหมือนว่า
มเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วมันจะถึงถึงจุดที่มันแบบไปต่อกันไม่ได้และอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยพอเหมือนเขาก็บอกเหมือนก็ตัดสินใจกันว่าเลิกกันใช่ค่ะมันก็จะมีช่วงที่แบบง้อจะกลับไปไหมไม่กลับไปอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืมอืม ก็คือมีช่วงกลับไปกลับมากันอยู่บ้างอืม
ใช่ ใช่แต่ก็สุดท้ายก็มันก็ไปต่อไม่ได้ใช่
อืม
ค่ะ
งานมันเยอะไอ้ทุกอย่างมันยุ่งอะมันมีปัญหาด้วยไหม
เกี่ยวไหมเรื่องนี้
อ่าจริงๆคิดว่าถ้าเรารักกันมากพอ
เกี่ยวไหม อืม
มันจะมีเวลาให้คนที่รักเสมอถูกถูกต้อง
อ๋อ อ่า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 
อ่
ค่ะ
อ่าเกส
า
นะว่าถ้าถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่มีเวลาอันนี้อันนี้อาจจะ
อืม อืม
แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโดนบอกมึงก็ซื้อนาฬิกามาใส่
อ่าใช่อาจจะแบบ
<laughs> โกรธอะไรแทนน้องขนาดนั้นน่ะ
อ่า
เขาบอกไม่มีเว
อ๋
<laughs> อ่
ลาไงอ่
อ
า
า
อ่ะมาถึงแฟนคนล่าสุดตอบว่ากูด
อืม
กอดเทปหน่อยสิ
<laughs> กอเทปด้วยโอ้โหทั้งกอทั้งเทป
<laughs>
<laughs> รู้อายุเลย
อ่า
เลิกไปนานยังครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
โอ้นี่ล่าสุดจริงๆ
อ่า
เอาแล้วทำไมหมายถึงว่าก็กู๊ดแล้วทำไมถึง
แล้วทำไมถึงแยกย้าย
แยกย้าย
เป็นคนเดียวกับที่ฝังฝังใจ
อ๋อ
อ่า
อ๋อคนเดียวกัน
อืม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 
ใช่ ใช่
อ๋ออ๋อ
จริงๆตอนที่ยังไม่ได้มีเรื่องอื่นสภาพแวดล้อมอื่นนะคะมันก็ดีดี
อืม อืม อืมอืม
อืม
มากๆเลยเราคิดว่าจริงๆด้วยอายุหน้าเท่านี้ค่ะ
อืม อืม
เวลาแบบจะคบกับใครก็ค่อนข้างวางแผน
อืม
อนาคตประมาณนึงเลยว่าเราอยากจะมีแผนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามัน
อืม อืม แผนมันไม่เท่ากัน
อ่าแผนแผนมัน
ไหม เออเรื่อง
อืม
จริงๆแผนเราอะไปในทิศทางเดียวกันนะคะแต่แค่ว่าสภาพแวดล้อมมันไม่ได้จริงๆ
อืม
เขาเป็นรุ่นพี่เราหรือ
อ๋อ
เขาเป็นรุ่นน้อง
ว่าเป็นเป็น รุ่น
ค่ะใช่
อ๋อ
น้อง
ใช่
คนที่คนที่คุยแต่ว่าไม่ได้คบเราตอบว่าแบดเอ่อที่ไม่ได้คบเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันหมายถึงว่ามันเกิดจากเขาหรือเกิดจากเรา
อืม
ส่วนใหญ่เกิดจากเขาค่ะ
อืม
อุ้ย
ใช่ใช่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีเขาก็บางทีเขาก็หายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋
อ่า
ใช่มัน
อ
อ่ามันไม่ไม่ได้ทะเลาะกัน
ก็ ไม่ได้ทะเลาะกันส่วนใหญ่
อืม
อ่า
อยู่ดีๆก็
จะเป็น
อ่า
หาย
ghosting ไลน์ไม่
ไลน์ไม่
อืม
ตอบใช่หายไปไหนอะ
ตอบ
<laughs> อ่าข้อต่อมาคือคนที่สงสัยว่าคบหรือว่าคุยอันนี้ตอบว่า
แบดค่ะ
แบด
แบด
มันมีด้วยเหรอ
มี
คนที่ไม่ชัดเจ
มีมันมี
น
<laughs> มันเรื่องใคร
อ๋ออ๋อ
ถามน้อง
อ๋อขอโทษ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 
เออ
เออค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้คนพวกนี้นิสัยไม่ดี
ค่ะ
นะ
อืมใช่มันก็
<laughs> ว่าใครวะแล้วหมายถึงว่าเอ
เออ
อไหนกูไปต่อไม่ได้เลยทีนี้เออมันเป็นยังไงเรื่องราวพอเล่าได้ไหมโอ้
มันเป็นยังไงเรื่องราวพอเล่าได้
อันอันนี้อันนี้เล่าได้ไหมอันนี้คือเป็นแฟนคนที่สองเลยค่ะ
โห อืมอืม
อ่า
อืม
ใช่ค่ะก็คือเรารู้สึกตังหงิดใจแล้วแต่เขาก็เหมือนตั้งแต่แรกอะค่ะ
อ่า
อืม
มันจะมีความไม่ชัดเจนมาตลอดตลอดตลอดอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ยค่ะ แบบไม่สามารถลง story ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถ
อืม
tag ได้เจอกันแบบถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกห้ามจับมือห้าม
อืม อืม
ห้ามอะไรอย่างเงี้ยห้ามหมดเลย
ห้ามห้ามทำตัวเป็นคนรักกัน
ใช่ใช่ค่ะให้ทำเป็นเหมือนเพื่อนก็คือ
ทำไมวะ
ไป
โทรไปถามนี่หมู
อ่ะฮัลโหลไอ้ดมมึงเป็นอะไรวะอะไรอะ
เออ ใช่ค่ะมันไม่ชัดเจนก็คือสรุปมารู้ทีหลังว่าแบบ
อืม
ว่า
ว่าเขามีแบบโรคหลายหลาย
อ๋อเขามี
อื
มีโรคสองใบ
มโลกสองใบ
ใช่
เขาเป็นเบาหวานกับความดัน
ใช
ไม่ใช่คนละโลก
่ อาจจะมีหลายโรค <laughs> ใช่
อ๋อแล้วหมายถึงว่าโหระหว่างนั้นแล้วมัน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 ก็ต้องทุกข์มากเลยแล้วเคยแบบเหมือน
อ่า แต่
เคยคุยไหมหรือว่าเคยหาคำตอบกับมันไหม
เออก่อนก่อนที่จะรู้ว่าเขามีโรคหลายใบเนี่ยเราเคยเราเคยคุยบ้างไหม
อืม หรือว่ามาสืบเองหรือว่าใช้วิธีการคุยกัน
มันโป๊ะพอดีตรงที่เพื่อนไปเจอ
อืม อ่า
อ
ค่ะอ่าเพื่อืนไปเจอเขา
ม
อืม
อยู่กับอีกคนหนึ่งเลย
เพื่อนไปเจอพี่เอ
อืม
เออ้
ย
<laughs> มัน
ใช่
อ้าวพี่หมูข้อต่อไป
เพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนเนี่ยแหละเป็นคนเพื่อนเพื่อนเป็นคนสำคัญของเราไง
อ่า
อืมอืม
เขาจะไปเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาให้เรา
ใช่ค่ะ ใช
อืม
เสมอ
่
ใช่เพื่อนแท้ๆ โอเคอ่าถ้างั้นโดยภาพรวมทั้งสิบคำถามให้นาน่าเวทตัวเองหน่อยว่าเราเจอความรักแบบไหนมากกว่ากันระหว่างกู๊ดหรือแบด
จริงๆรู้สึกว่ากู๊ดค่ะ
อืม
อืมถึงแม้ว่าความรักจะทำร้ายเราแค่ไหนแต่สุดท้ายหนูก็ชอบความรักอยู่ดี
อืม อ๋อ
อ่าใช่ค่ะ
อืมอืมดี
อืมอืม
ความรักก็คือการเรียนรู้
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
มันเยอะไปเนาะบางทีเราเรียนรู้ว่าเยอะไป
สุดท้าย <laughs>
เราเรียนมาตั้งแต่เด็กจนโตพี่
อ่าค่ะ
อืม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 
ถูกว่าตั้งแต่อนุบาล
อ่าอ่า
ค่ะ
มาประถมมามัธยมปริญญาอีก
อ่าอ่าใช่ใช่มีเหตุผล
อ่
อืมมี
ตั้งกี่
า
เหตุผลมีเหตุผล
ปี
อืม
ความรักเราก็
สุด
ไม่จบสักที
อ่า
รู้ไม่กี่ปีเองเออ
นะ
แบบใช่ค่ะสุดท้ายก็ยังอยากจะมีความรักที่ดีมันก็ยัง
อืม
ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองค่ะก็ยังเชื่อว่าความรักดีๆยังมีอยู่ถูกต้องใช่
อื ม อืมอืม แค่เรายังไม่เจอ
แค่เรายังไม่เจอคนที่พอดีแค่นั้นเอง
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันเนี้ยจากที่เรารู้มาแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยครับพี่อยากรู้ว่าแล้วรักครั้งต่อไปล่ะของเราเราขอให้มันเป็นความรักแบบแบบไหนอะไรเงี้ย
เป็นความรักที่ อยากให้มีอนาคตร่วมกันค่ะใช่ค่ะ
อืม ก็คือเห็นปลายทางด้วยกัน
ใช่ค่ะจริงๆเป็นคน
ต้องเหมือนกันไหม หมายถึงปลายทางต้องเหมือนกันไหม
เหมือนกัน จริงๆเหมือนกันก็ดีค่ะอย่างเช่นเป้าหมายใช่ไหมคะอย่างอย่างเป้าหมายชีวิตหนูเนี่ยก็คือก็อยากจะมีความรักที่แบบเรียบง่ายปกติหมายถึงว่าเป็นเป็นแบบมีบ้านแต่งงานเหมือนผู้หญิงทั่วทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นครอบครัวจริงๆเราก็อยากจะได้คนที่มีแผนประมาณ
อืม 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 อืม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 
ประมาณเดียวกัน
เดียวกันใช่ค่ะถ้าเกิดว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาไม่ได้ต้องการแบบว่า
อืม
long term relationship อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปกันต่อไม่ได้
อืม อืมโฟกัสทุกอย่างพร้อมแล้วเราคิดจะคบใครสักคนเราเลือกจากอะไรบ้างเช่นหน้าตานิสัย
ใช่ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้าตาก็ก็เป็นส่วนสำคัญในการเลือก
อืม first impression อืม
first impression ใช่ค่ะแต่ว่า ไม่ได้มีสเปคสูง
อืม
ปกติสเปคหน้าตาไม่ได้สูงแค่แบบพื้นฐานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะคบจริงๆก็ต้องดูองค์รวมอีกทีหนึ่งใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่นิสัยเอาให้เขาแบบรักเรา
อืม อื ม
อืม
take care เราใจเย็นอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
อ่าก็อาจจะ
อืม
ใช่
เป็นผู้ชายธรรมดาทั่วๆ
อืม
ทั่วทั่วไป
ไปเข้ามา
อืม
ใช่
เข้ามาจีบได้
ได้
งั้นเรามาเจาะไอ้หนุ่มคนนี้หน่อยว่ามันเป็นแบบ
มันเป็นประมาณ
อืม
ไหน
ไหนใช่ไหม
อ่า
อืม
พี่
นะคะอืม
เอาสเปคก่อนนะครับเอาทั้งภายนอกภายใน
อืม
อืม
เอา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 ภายนอกก่อน
มี ภายนอกก่อนมี
เออ first ก่อนว่าแบบถ้าเดินมาแบบ
อืม
ประมาณไหนเออ
เนี้ยคนเนี้ย ชี้
จะชอบคนสูงกว่าอยู่แล้วส่วนใหญ่
สูงกว่า
อืม
ผู้หญิงก็จะชอบแบบนี้
ประมาณไหนหรือแค่แบบสูงกว่าเรา
อืม
สูงกว่า
ประมาณนึงไม่
อืม
ได้
ไม่เยอะ
น้อง
ได้
มาก
น้องนาน่าสูงเท่าไหร่คะ
น้อง ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสองค่ะ
ร้อยหกสิบสองก็สักร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่าได้ได้ค่ะได้ไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหา
อืม เผื่อเราใส่ส้นสูงไง
ใช่
อ่า
อ่า
ได้ได้
ใช่
อืม
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบห้า
จะรู้สึกดึงดูดกับ คนที่ใส่แว่นเป็นพิเศษ
อ่
อืม
อ่า
า
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเขิน
อ่า ได้ค่ะ
เราชอบคนใส่แว่น
อ่า อืม
อ่าแต่แต่จริงๆใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่าค่อยค่อยค่อย
ส่วนใหญ่เอาเอาจากที่คิดมาคือตอนแรกไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบเหมือนพอย้อนกลับไปเออเก่าๆก็เหมือนในอดีตก็จะแบบเป็น
อืม กำลังนึก อืม
มีแว่นมีคนใส่แว่น
แนวแนวนี้ทั้งนั้นใช่ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบเอออาจจะแบบเออตีตีมั้ง
อืม อืม
มันไปทำ
ถ้าจาก
อืมตีตี
สายตาสั้นก่อนนะถ้างั้นอ่ะ
ใช่ค่ะตีตีแต่แต่เคยคุยกับคนที่แบบเป็นหน้าไทยๆก็เคยหรือว่าเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยก็เคย
อืม ฝอก็อืม
ใช่ใช่
มีไหมอ่า
ใช่ค่ะไม่ไม่ได้มีสเปคตายตัวขนาดนั้นรู้สึกว่าถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ได้
อืม อ่ะแล้วด้านภายภายในล่ะภายใน
เออ
อืมอืม
นิสัยใจคอ
ปอดม้ามเราชอบแบบไหน
ชอบไหมปอดปอด
ก็อ่า
เอ่อหมายถึงว่าชอบแบบไหนคนใจดีหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
นิสัย
คนใจดีอบอุ่น
อืม อืม
ดูแลเราได้ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เตาผิง
อ่าใช่
<laughs> ร้อนมาเลยอันนั้นร้อนไปหน่อยอันนั้นร้อนไปหน่อย
อ่า
อ๋อร้อนไป
คนคนที่แบบว่ามี potential ในการที่จะแบบเป็นผู้นำครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยปืระมาณนี้
อ ม
ดูมีความเป็นผู้นำ
อืม
อ่ามีความ
ในส่วนที่ควรจะนำ
ใช่ใช่
ประยุทธ์ไหมประยุทธ์
โอ้ ถ้าถ้า
<laughs> เดี๋ยวออนไม่ได้เนาะ
เออ ถ้ามีแต่ถ้าแบบมีเป็นคนที่มีอีโก้มากก็อาจจะไม่ไม่ได้ใช่
อืม อื ม
มันต้อง
ต้องแบบกลางๆ
แสดงว่าหมายถึงอะไรอย่างนี้ถ้าสมมติว่าพี่จินตนาการก็น่าจะต้องมีอายุกว่าหน่อยหรือว่ามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหน่อยอะไรอย่างนี้
กลางๆอ่าเอาเอาเป็นความคิดก็ได้ค่ะจริงๆก็เคยเจอคนที่อายุน้อยกว่าแต่ความ
อืม
ความคิด
คิดเขาเป็นผู้ใหญ่
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันใช่
โคนัน
อ่าใช่ถึงตัวเป็นเด็ก
ตัวจะเล็กแต่เล็กผู้ใหญ่
เด็กต้องมองเป็นผู้ใหญ่
ถูกต้องอ่า
ไอ้บีมต้องเอา
อืม
หัวมาใส่ให้กูแล้วนะ
อืม
ได้
อืม
ถึงตัวเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ ชื่อนั้นคือยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
อ่า
ฝากอะไรต่ออีกแล้วนะครับคลิปนี้
<laughs> อะไรที่ในตัวเราอะครับที่เรารู้สึกว่าไอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ให้ เหมือนมีพอมีคนเข้ามาแล้วมันทำให้ความรักไปต่อได้ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยในตัวของนาน่าเอง
อืมจริง
ใจร้อนไหมหรืออะไรยังไง
โอ้ไม่ไม่เลยค่ะจริงๆเป็นคนที่คิดว่าที่มีปัญหาอะคือเป็นคนที่คลั่งรักมากเกินไป
อืม
แล้วก็มีความอดทนมากเกินไป
อืม รักเอ่ย
ใช่มีความอดทนมากเกินแล้วก็คิดว่ายอมมากเกินไปจน
อืม
อืม
บางทีเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
อ
อ่าใช่ค่ะ
ื มแล้วมันก็เหนื่อย
เหนื่อยค่ะใช่
อืมอืมอืม
แต่พอวันเหนื่อยมันก็จะกลับมาที่ว่าเราก็ยังทนอยู่ถ้าเราอดทนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนว่าเป็นทำร้ายเราไปเรื่อยๆเป็นลูปเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมอืม อืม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 
ทะเลาะกันแปลกๆมีไหม
มีค่ะ
ประมาณไหนพอจะมีตัวอย่าง
โอ้ยเด็กมากแล้วอะถ้าทะเลาะกันแบบมีเลยทะเลาะกันเรื่องไอติม
อืม
โอ้ไอติมเราหล่น
ทำไม แย่งกัน
แย่งกัน
เออ มันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบฝังใจมากค่ะคือเวลาเราซื้อไอติมมาแล้วเราแบบ
อืม
take away อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นถุงเก็บความเย็นใช่
อืม อืมอืม
อ่าใช่ใช่
ไหมคะเออแล้วก็เหมือนมันจะมีเราเราจะเลือกของเราอันนึงแล้วเขาเลือกของเขาอันนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
อ่าแล้วก็เหมือนแบบใส่ในถุงเดียวกันแล้วเขาก็แม็กมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ถือไปถือไป
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าพอดีแบบพอออกมาจากร้านแล้วเราอยากกินเลยโมโหว่าแบบว่าทำไมทำไมเธอถึงแบบว่าไม่ไม่คิดถึงใจเราบ้างว่าไอติมข้างในอ่ะมันจะละลายเพราะว่าเราอ่ะ
นู่นอ่า
<laughs> เพราะว่าแต่เรายังไม่อยากกินตอนนี้เธออยากกินตอนเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่อยากกินตอน
อืม อืม
อ่า
นี้ใช่แต่ว่าเธอกินเลยแล้วแล้วมันเปิดแล้วอ่ะไอติมข้างในอ่ะมันก็จะไม่เหมือนเดิม
อ่า
อืม
มันก็จะละลายอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือทะเลาะกัน
แยกถุงมันไปเลยแยกจ่าย
อืมอ๋อแยกถุงแยกถุงคือเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมี
อ่าอันหนึ่ง
อืม
ปัญหานี้ใช
เออหรือไม่ก็พกหนังยาง
่
อืม
ใช่
ไว้มัด
เออ โอเคอ่ะอยากให้นาน่าฝาก ช่องทางติดติดตามตัวเองหน่อยว่าใครจะสามารถแบบอยากไปตามนาน่าต่อสามารถไปตามได้ที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Instagram ค่ะ
อืม
N A N A A underscore S P ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้นะครับปึ้มเต็มไปเลย <laughs> ไอ้ดาว
หรือฝากฝากงานไหม
อืม
เอ่อกำลังศึกษาอยู่ค่ะคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นค่ะสามารถไปเป็นลูกค้าได้เป็นคนไข้ได้ถ้าเกิดว่าจบแล้วนู่นนี่นั่นอะไร
อืม อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อื มโอเค
ติดตาม
อืม
ในไอจีแล้วกัน
ได้ค่ะ
อืม หมายถึงว่าแล้วเรารับพวกรีวิวอะไรอย่างนี้เป็นปกติด้วยใช่ไหม
ก็ก็ได้ถ้ามีคนติดต่อมานะคะแต่จริงๆเพิ่ง
อืม
เพิ่งเริ่มหรือว่าหรือว่าเพิ่ง
เพิ่งใช่ใช่
อืม
เพิ่งเริ่มหรือเพิ่งหยุด
เพิ่งเริ่ม
เพิ่ง
<laughs> เพิ่งหยุดทำค่ะ
จริงๆจริงๆเพิ่งมาเหมือนเพิ่งมา
เริ่มทำ
เริ่มทำพวกพวกเขาเรียกว่าเป็นเป็นโวกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็รับนะคะไม่เลือกงานไม่ยากจน
อืม personal อืม อืม <laughs> โอเคครับก็ฝากนะครับไปติดตามแล้วก็ไอ้หนุ่มมึงเข้าไปทักน้องมึงก็เบาๆมือกันหน่อยนะไอ้ พวกนี้
<laughs>
เออแบบอย่างน้อยทักครับก็ยังพอได้นะมึงอย่าไป
อ่า
เดี๋ยวนี้มันเจอคนไม่ค่อยดีทักมาโอเคประมาณนี้นะครับกับน้องนาน่าเดี๋ยวเราติดลิงก์น้องนาน่าไว้ที่
อ่า
ด้านล่างด้วย
description ด้วยนะครับก็
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากไปติดตามน้องกันได้นะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับทั้งใน ไอ จี TikTok นะ
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมช่องเราด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับทีนี้ทิ้งท้ายพี่หมูในยุคเราอ่ะมันจะมีมันจะมีมุก
เออเปิดน้องก็เคยเจอ
อ่ามันจะมีมุกเสี่ยวอยู่พี่จะให้น้องนานาเลือกนานา นาวะ <laughs> นานาเลือกว่าระหว่าง สิ่งที่พี่พี่เลือกกับสิ่งที่พี่หมูเลือกนานาซื้อมุกใครมากกว่ากัน
อืม ยืมโทรศัพท์เลยดิ
ทำไมคะ
โทรศัพท์เราเสีย
อ๋อ
เสียดายยังไม่มีเบอร์เธอเลยอ่ะ
โอ้ยเสียขนลุกไปสัส
โอ้ย
เดียวบอกยี่อย่างเงี้ย ย
โอ้ยี่มาว่ะอืม
พี่ชอบอันนี้มากเลยแล้วพี่เป็นคนเลือกแล้วใส่เข้ามาเองด้วย
ครับ
อืม
อันที่หมูเลือกไปเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่
เอา
อ๋ออันนี้น้องชอบอะไรที่น่ารักน่ารักไหม
ใช่ค่ะชอบนะคะ
งั้นก็ต้องชอบพี่แล้วแหละ
โอ้ย เออ
กูขนลุกตัวเองมากเลยอะ
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
อ่าจริงๆชอบชอบความน่ารักละกันนะเพราะว่าจริงๆหรือว่าใช้บ่อย
อื ม อ่า
อ่า ถ้าเกิดว่าชอบคนน่ารักก็ชอบเราไหมเอ๊ะอย่างเงี้ย
อ่าโอเคขอบคุณนาน่ามากๆนะครับวันนี้มาจอยกันเนาะที่ออฟฟิศเรานะครับก็ อยากเจอน้องนาน่าก็อย่าลืมครับฝากเข้าไปติดตามน้องได้ที่ ไอ จี TikTok นะครับแล้วก็ถ้าอยากเจอเราในคลิปหน้าก็ Subscribe ช่องเราไว้เจอกันคลิปหน้ากับเด็กสมัยนี้ทำไมน่ารักจังที่ปั่นว่างั้น
ค่ะ เย้